สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพฟีเจอร์คาเซมิโร่ค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 10 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ จากการที่เจนไปลองอัพเองมาหลายวิธีแล้วนะคะ วิธีที่ทำให้คาเซมิโร่มีค่าพลัง Overall สูงสุด มีด้วยกัน 4 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 อัพการจ่ายบอล 2 ความเร็วความอึด 4 การเล่นเกมรับ 4 จะตันที่ 95 เอาไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันที่ 98 วิธีที่ 2 อัพความเร็วความอึด 5 การเล่นเกมรับ 4 จะตันที่ 95 เอาไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันที่ 98 เช่นกันค่ะ วิธีที่ 3 อัพความเร็วความอึด 4 การเล่นเกมรับ 5 จะตันที่ 95 เอาไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันที่ 98 เช่นกันค่ะ วิธีที่ 4 วิธีสุดท้ายค่ะ อัพความเร็วความอึด 4 ลูกกลางอากาศการเข้าปะทะ 2 การเล่นเกมรับ 4 จะตันที่ 95 เอาไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันที่ 98 เช่นกันค่ะ จะอัพวิธีไหนแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ส่วนเจนเลือกวิธีที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวเจนเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ จากนั้นนำมาใส่ในทีมจะตันที่ 98 นะคะ สไตล์การเล่น เอาไวโค้ดคอนเต้สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยค่ะ บ๊ายบาย